I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อันบุญทานการกุศลควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนไหนไม่หมองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เข้ามาชม และก็สาธุชนทั้งหลาย มาถึงวัดดอนธาตุแล้วพี่น้องอำเภอโขงเจียม คือสิแม่นอำเภอโขงเจียม อีกประมาณ20 กว่าโลก็จะฮอด วัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะ วัดหลวงปู่คำคะนึง อีกบ่กี่กิโลก็จะถึง อ๋อ บริเวณวัด ฮะ ขี่เรือ ขี่เรือ เลขามาบอกก่อน
เอาแม่อาจารย์ค่ะน้ำ
โอ้ หน้าคือขาวแท้
ญาติธรรมที่กำลังชมเฟซทั้งหลาย ตอนนี้อาตมาภาพอยู่ที่วัดป่าดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เสาร์กับหลวงปู่มั่นที่ท่านได้เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ริมกลางแม่น้ำมูล ต้องขี่แพไปนะครับ ต้องขี่แพ นั่งแพไป เรื่องครับ วัดป่าดอนธาตุ เพราะว่าเป็นตอน
เลขาเอาถ่ายนะคิด
ตอน
กับอะไรก็ถ่ายย่างไปก่อนค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณวัดป่าดอนธาตุ มากราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเกจิ อย่างหลวงปู่เสา หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติกรรมฐานมาได้จำพรรษาอยู่ที่นี่นะญาติโยม นะญาติโยมบริเวณวัดป่าดอนธาตุ วัดป่าดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณร่มเย็นมาก พาทีมสรพัญญะบ้านด่าน มาร่วมบุญ อยู่ที่วัดป่าน้ำปลาดุก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลก็เลย มาแวะชม วัดป่าบ้านนนธาตุ เดี๋ยวจะพาญาติธรรม ไปขี่แพล่องแพ เพราะว่า บริเวณวัดป่าดอนธาตุที่ต้องขี่แพนั่งแพไปวัด ขึ้นแพไปวัดป่าดอนธาตุเพราะว่าวัดอยู่ที่เกาะอยู่ที่ กลางเกาะแม่น้ำมูล นี่ก็ไม่เป็นแม่น้ำมูล นะญาติโยม อากาศร่มเย็น อากาศร่มเย็นสบาย สมัยก่อนที่หลวงปู่เสา กับ หลวงปู่มั่น ได้มา สร้างวัดได้มาจำพรรษาอยู่ที่บริเวณนี้ เดี๋ยวจะพา ขี่แพ นั่งแพข้าม นั่งแพข้าม แพกำลังมา เห็นไหมญาติโยมแพกำลังมา เดี๋ยวให้แม่ซีผ้าไหม พูดกับญาติโยมต่อนะ อาตมาภาพก็ให้ญาติโยมชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้แม่ แม่ซี
โอ้แสดงว่าหันคำนี่ต้องนั่งเรือขามอย่างเดียวนะครับ
ขอให้ไปถึงดาวกำลังรับชมน้องกำลังรับชมขอบคุณทั้ง5ท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แค่ขามนี่
มันเอาบอกไปก่อน
ฮะ วันนี้ท่านพระอาจารย์เดชณรงค์ ท่านพระมหาคำตันหลวงพี่บ่อ ท่านพระอาจารย์พิสุทธิ์แล้วก็ญาติโยมบ้านคอนสายโอ้ญาติโยมบ้านด่าน ทีมงานสารพัน โอ้พี่น้องคืองามแต่เบิ่งเนี่ย โอ้ยข้ามแม่น้ำจังสิไปได้ แม่น้ำมูลเนี่ยเนาะแม่นบ่พอพระ แม่นบ่ แม่น้ำมูลเนาะเฮากายมาว่าหั่น
เอ้ยน้ำเขียวลืมๆเลยเนาะ
เอา <laughs> บ่บอกกับญาติโยมบ่ เว้าแล้วเลขาบอกไปแล้วว่าหั่น โอ้โยมพี่ เอื้อยของพระอาจารย์เดชเพิ่นก็มาเบิ่งกัน โอ้บ่ได้แตกเงินแบ่งพันนี้น้ำเลขค่ะ อันนี้ท่านพระอาจารย์พิสุทธิ์นะคะ อันนี้ดอกไม้ ธูปเทียน แล้วตาสิบูซ่าบ่แม่
บูชาชุดละ20 บาทจ้ะ
เดี๋ยวนับมือเงินก่อน <laughs> บ้า
เดี๋ยวหาชุดนะ
อ๋อเอาแล้วหาชุดนะคะขอบคุณทั้ง6ท่านนะคะที่เข้ามาชมนี่แม่แม่ทั้งหลาย แม่แม่มีแต่คนสวยๆ <laughs> มีแต่คนสวยๆทีมงานสารพันบันดาล อันนี้ท่าเรือลงพี่น้อง คนกำลังเขาชมหลาย
ก็เลย
เดี๋ยวจะพาไปดูวัด วัดดอนธาตุ ตำบล ทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล เอา อันนี้ยังพิบูลอยู่ตัวนี้ โอ้ยังพิบูลมังสาหารอยู่ โอ้จะได้ขี่เหือละพี่น้องบ้าน จะได้นั่งเรือแล้ว
นั่งที่นั่งคุณอันนั้นไม่เสมอกัน มันเสมอกันนายยังไง
มันจะเดียงบ่
บ่เคยล้างเรือบ่ ไม่เสมอกัน
ขอบคุณทั้ง8ท่านนะผู้ชายมาขันไว้แน่ค่ะผู้ชายมาขันเนี่ย นั่นละ มันยังถูกต้อง <laughs> แทนที่พระกับโยมสิมานั่งฟังนี่ผู้ชายไม่ยิ่งเป็นฟังฝุ่นกับว่าเป็น <laughs> โอ้ คุณพ่อเขาไปใส่ก็คือแม่ที่เขาขี่เฮียตอนนั้นเนาะ
วัดอาจารย์บุญยัง
จ้า อันนี้ดอกไม้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ยังค่ะไปที่เรือ
ฮะ ปลาบ่แม่
เดี๋ยวกลับมาก่อน
ฟังกับพี่ครับ
ฮะ
ฟังกับพี่ฟังกับพี่
กลับมาก่อน
โอ้ขอบคุณทั้ง9ท่านนะคะ โอ้บัญชี ขอบคุณทั้ง10ท่าน11ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ 12 13 14 15 ท่าน
แม่น้ำ
แม่น้ำมูลแม่นบ่ค่ะ ต้องนั่งเรือให้น้อง นั่งเรือ ขอบคุณทั้ง 13 ท่านนะคะ โอ้ย บรรยากาศแหม <laughs> บรรยากาศดีค่ะ อันนี้คุณแม่แม่ทีมงานสารพัน ขอบคุณทั้ง 15 ท่านนะคะ เนี่ย ไปทำบุญใจผ่องใสเนาะคุณแม่เนาะ โอ้ ดอกบัวก็งามค่ะ
ค่ะ
ทีมงานสารพันบ้านด่าน มีการมีงานก็เล่าบุญได้พี่น้อง เสียงม่วน บันดาล บันดาล ฮะ เนาะ โอ้ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทั้ง 18 ท่านนะคะ 18 ท่านละเข้าชมตอนนี้ 19 แล้ว 20 ท่าน <laughs> 23 ท่านที่เข้าชม 23 แล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว
ฮอดไวหน่อย เย็น หลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ให้เห็นว่า
โอ้ เนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เพิ่งได้มาเห็น โอ้ ขึ้นง่อยตื้น วัดดอนธาตุ
ข้าวฮอดแล้ว
พระสัมพันธ์สาธุครับ